อีกคำถามหนึ่งนะคะที่หลายคนสงสัยมากๆ ก็คือเวลามาเที่ยวเชียงตุงมีการสู้รบไหม ปลอดภัยไหม อยู่แถบไหน ห่างจากประเทศไทยกี่กิโลเมตรนะคะ แม่สายจากเชียงตุงเนี่ยระยะทางการเดินทางเนี่ยใช้เวลาเส้นทางคดเคี้ยวบ้างนะคะ ก็ใช้เวลาในการเดินทางอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้นะคะ แวะทำธุระส่วนตัว แล้วก็แวะพักเที่ยง หรือว่าแวะกินข้าวบ้างนะคะ เราเผื่อเวลาไว้ก่อนเลย และในการเดินทางกี่กิโลเนี่ย 160 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ในเชียงตุงเนี่ยไม่เคยมีการสู้รบนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ที่ทุกคนได้เห็นข่าวว่ามีการต่างๆ เนี่ยไม่มีนะคะ รับรองว่าปลอดภัย เวลามาท่องเที่ยวเชียงตุงเนี่ย คือเป็นคนไทยก็ถือว่าเป็นคนอีกหนึ่งประเทศหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเวลามาเนี่ยก็ต้องมาให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทำ ตม. มาอย่างถูกต้องนะคะ หนึ่งนะคะ สองก็คือต้องมีไกด์นำเที่ยว ไกด์ดูแลนะคะ สามก็คือต้องนั่งรถที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สี่ก็คือต้องนอนโรงแรมนะคะ เพราะว่าเราต้องแจ้ง ตม. ว่าเราอยู่ภายในที่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าคือยังไงอะ เอาตรงๆ เลยคือแบบมาเที่ยวเชียงตุงเนี่ย ความเซฟตี้ ความปลอดภัยเนี่ยแน่นมากๆ เลยนะคะ คือจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เจอแบบผลกระทบอะไรเลย คือแบบมาแล้วต้องได้ความสบายใจ ต้องได้ความที่ถูกต้องนะคะ คือแบบเวลามาเที่ยวแล้วให้ได้ความสบายใจกลับไปนะคะ มาเที่ยวแล้วได้บรรยากาศดีๆ นะคะ ไม่มีอะไรให้กระทบนั่นเองนะคะ น้องแป้งก็อยากจะบอกนะคะ ซึ่งในประสบการณ์ตัวเองที่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบนั่นเองนะคะ ก็เชียงตุงนะคะ ยินดีต้อนรับให้ทุกคนมาท่องเที่ยวกันเยอะๆ นะคะ ตอนนี้ก็คือมาเที่ยวได้ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในพรรษาเนาะ ถ้าออกพรรษาอย่างเนี้ยก็จะมีคนมาเที่ยวแบบมาทอดกฐิน พี่น้องไทยก็มาทอดกฐิน ไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านตามชนบทก็ไปได้นะคะ ที่วัดวาห่างไกลความเจริญบ้าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตามแนวชนบทที่ผู้คนเข้าถึงได้ยาก ที่แบบว่าที่คนไทยสามารถไปได้นะคะ ไกด์สามารถพาไปได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวน้องแป้งเองก็พาไปได้นะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีอะไรแบบที่คิดเลยนะคะ น้องแป้งในฐานะเป็นคนท้องถิ่นก็ได้มาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบนั่นเองค่ะ ยังไงก็มาเที่ยวเชียงตุงกันเยอะๆ นะคะ เชียงตุงอยู่ในรัฐฉานตะวันออกที่ติดชายแดนไทย นั่นก็คือแม่สายภาคเหนือนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ